ผมได้ยินเสียงอะ Can you help Can you help me หรือว่า Can you hear me ภาพวาดที่มีเสียงเหรอ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นี้ครับซึ่งอาทิตย์นี้เราก็อยู่กับ Analog Horror นะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมแนะนำมาเยอะพอสมควรนะครับกับ Channel ที่ชื่อว่า UrbanSpook โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าจะดูจากคลิปไหนดีนะครับ เพราะแต่ละคลิปนี่มันก็ เราไปเริ่มจากคลิปแรกกันเลยดีกว่า ถ้างั้นจะเป็นยังไงอาทิตย์นี้ไปคลิปแรกวันนี้นะครับ ชื่อว่า Analog Horror Face สองปีที่แล้วฮะ เมื่อ หก เดือนก่อน ตำรวจพบภาพวาดสามภาพถูกเก็บไว้ในพื้นที่เก็บของที่ถูกทิ้งร้าง แต่ละภาพมีชื่อเรื่องหลังจากเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเร็วๆนี้ เหยื่อรายแรกคือคาร่าเกรย์ถูกพบมีรอยแทงทั้งหมด สามสิบหก รอยที่ใบหน้า และฟันทั้งหมดของเธอถูกถอนออก โอเค ที่ด้านหลังของภาพวาดแรกมีชื่อเรื่องว่าฟันของคาลาสเขียนเอาไว้ และนี่อ่าและนี่คือภาพวาด อืม สรุปมันคือภาพวาดหรือว่ารูปถ่าย น่าจะภาพวาดแหละเนาะ เหยื่อรายที่สองคือแจ็คกี้แกรม ถูกพบจมน้ำเสียชีวิต พร้อมกับบาดแผลถูกแทง ยี่สิบเจ็ด แผล บริเวณฝีเย็บ เอาโอ้โอเค โอเค โอเค โอเคอย่างเดสกามาก เธอยังมีชีวิตอยู่ตอนที่โดนแทง รูปภาพของเธอชื่อว่า Floating Jackie และนี่คือเอ้ยคือเอาไปลอยน้ำใช่ปะเหยื่อรายสุดท้ายคือเจมิลเลอร์ ที่ถูกพบในสภาพใบหน้าฉีกขาด และข้อมือถูกกรีดเปิดออกเอาเอาจริงดูได้ไหมอะแต่ก็น่าจะได้นี่ครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องแต่งผลชันสูตรพลิกศพพบว่าเจมส์ยังมีชีวิตอยู่มาหลายวัน โดยที่ไม่มีหน้า ผมว่าน่าจะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ถ้าโดนถลกออกแล้วผมว่าน่าจะตุยเย่นะ อันนี้อยู่ได้อีกตั้งหลายวัน น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ย โดยภาพวาดที่สามนั้นมีชื่อว่า James Secret Face ใบหน้า ใบหน้าอันลึกลับหรือว่าว่าใบหน้าที่ซ่อนอยู่วะ หรือใบหน้า ไม่รู้อะน่าจะใบหน้าลับนะครับ และ โอเคผมคงเบลอ รู้ว่ามันเป็นภาพวาดนะครับ แต่ จำผีนโลกได้ปะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็คือแหกหน้าออกแล้วเหลือแต่นโลกอะ เอ่ออีหยังเดสกาสองเดือนต่อมามีการค้นพบภาพวาดอีกหลายภาพ อย่างไรก็ตาม ชื่อภาพวาดเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน ในกรณีใดๆที่ทราบในขณะนั้น ฆาตกรโรคจิตแล้วล่ะแบบนี้ คงฆ่าไม่เลือกแล้วก็วาดภาพอะนะ แล้วก็ยังมีรูปภาพอื่น และนี่คือ ชื่อภาพของมัน Wax Doll Tom ทอม ตุ๊กตาขี้ผึ้ง โอเค ลิซ่า Secret Face ใบหน้าลับของลิซ่า Hanging Jimmy โอเค ท่านผู้ชมคงรู้นะว่า Hanging มันหมายความว่าอะไร ปี๊บทอยโคลี่ เห็นหน้าก็จะรู้นะครับว่าทำไมมันชื่อว่าปี๊บทอย Daniel After the Fire Daniel น่าจะโดนไฟคลอกนะแบบนี้ Jennifer Last Stare การจ้องของ Jennifer ครั้งสุดท้ายเหรอ Scream Maggie Scream แม็กกี้ร้องอีกสิ แหกปากอีกสิ ตะโกนอีกสิ หลังจากเปิดเผยคดีนี้ต่อสาธารณะ และแชร์ภาพวาดโดยหวังว่าจะช่วยชีวิตใครก็ตามที่อาจถูกวาดได้ ตำรวจก็ได้รับภาพถ่ายสามภาพทางไปรษณีย์ และน่าจะเป็นภาพของเหยื่อที่ชื่อว่าเจมส์มิลเลอร์ แจ็คกี้แกรม และจิมมี่ ผมได้ยินเสียงอะ Can you help Can you help me หรือว่า Can you hear me ภาพวาดที่มีเสียงเหรอ แต่ขนลุกว่ะ อันนี้แจ็คกี้ เออ อันนี้จิมมี่ ถ้าใครรู้อะไรบางอย่างเนี่ยรู้หรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับ รูปภาพหรือภาพเขียนนี้โปรดติดต่อตามหมายเลขนี้ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะหมายเลขแต่ผมว่าปลอมนั่นแหละ และภาพสุดท้ายมีชื่อว่าเซฟ เอ่อภาพวาดตัวเองเหรอ ถูกค้นพบเมื่อสองวันก่อน โอ เค ภาพวาดตัวเองงั้นหรือ อีตะอีฆาตกรมันวาดรูปตัวเองเหรอ แล้วก็น่าจะจบนะฮะ โอเคนี่คือฆาตกรโรคจิตบางคนนะครับ ที่ไปฆ่าคนเสร็จปั๊บ ก็จะวาดภาพเอาไว้ วาด คล้ายๆกับว่านี่คือผลงานของฉันนะอะไรแบบนี้แต่เท่าที่ตำรวจไปสืบสวนมาเนี่ยครับแล้วก็เอาภาพวาดเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน มันไม่เชื่อมโยงกันเลยทำให้ไม่รู้แรงจูงใจของฆาตกร ว่าทำไปทำไมเนี่ยครับ ว่าเหยื่อจากรายที่หนึ่งรายที่สองไปรายที่สามมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง แต่ที่เหมือนกันก็คือมีภาพวาด ท่านผู้ชมคิดยังไง ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ คลิปต่อมานะครับ Analog Horror The Lighthouse สี่อาทิตย์ก่อน มีตำรวจชื่อว่าบิล คอลลินส์หายตัวไปกับ กับเมียและก็ ลูกสาวอีกสองคนก่อนหน้านั้นบิลค้นพบว่า ภาพวาดนี้อยู่ที่บ้านเขา โดยที่ก็เขาก็ไม่รู้ว่าว่ามันมาได้ยังไง โอเค อีกฆาตกรก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจขณะที่กำลังค้นในบ้านของบิลตำรวจพบลูกสาวของเขาคนหนึ่งอยู่ที่เพดานในห้องใต้หลังคา แล้วเธอเพิ่งอายุ เดือน อือหือ รถของครอบครัวคอลินถูกพบที่ริมทะเลเมื่อสิบสองวันต่อมา ในรถตำรวจพบภาพวาดที่ชื่อว่า Long Neck Angel นางฟ้าคอยาวเหรอ Angel ก็คือชื่อเดียวกับลูกสาวสุดท้องที่เจอในห้องใต้หลังคา โอ เค Long Neck Angel การค้นหานำไปสู่ประภาคารเก่าที่อยู่ห่างจากรถที่ถูกทิ้งเพียงไม่กี่ไมล์ ไลท์เฮาส์ที่ว่านี่ครับประภาคารที่ว่าเนี่ยก็ไม่ถูกใช้มาหลายปีแล้ว ที่ประตูประภาคารมีใบหน้านามธรรมถูกทาด้วยสีแดง อะไรคือใบหน้านามธรรมวะ แอบสแตรกเลย เออ โอเค และนี่ เออ ตะกี้ เดี๋ยว รูปถ่ายมัน โรเตทหรือเปล่าวะตะกี้ ภายในก็พบร่างเด็กวัยรุ่นชื่อว่าแดเนียลวิลเลียมส์ ซึ่งเดี๋ยว ลูกของพ่อใหญ่บิลหรือเปล่าวะ ต่อมาตำรวจได้เข้าไปสำรวจในอุโมงค์ด้านใต้ประภาคาร ที่นี่ตำรวจพบศพเพิ่มเติมของเจนนิเฟอร์ไวส์และลิซ่าไวท์ลูกสาวของเธอซึ่งหายตัวไปเป็นเวลากว่าเจ็ดเดือน ในที่สุดตำรวจก็พบถังน้ำอะไรสักอย่าง ในถังนั้นเต็มไปด้วยเนื้อและกระดูกที่บิดเบี้ยว การทดสอบในภายหลังแสดงให้เห็นว่ามันเป็นของสมาชิกครอบครัวคอลลินที่เหลือ น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูของจริงนะครับ แท้ทรูเลยแบบนี้ การทดสอบยังแสดงให้เห็นปริมาณแอมเฟตามีนที่มากเกินไป ครอบครัวเขาโดนวางยาเหรอ โดนยัดให้เทคยาเหรอ ภาพถ่ายของครอบครัวคอลลินในช่วงเวลาสั้นๆก่อนเสียชีวิต พบถูกกระจัดกระจายรอบๆถัง และนี่คือรูปภาพ เอา เอา โดนยัดยาจนทำหน้าแบบนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่แล้ว สุดท้ายนี้มีภาพถ่ายที่สี่ ที่แสดงใบหน้าที่เราไม่รู้จัก โอเคผมก็ไม่รู้ว่าใคร หรือว่าอีกฆาตกรวะ โอเค จบใช่ปะผมก็ไม่ค่อยรู้จักกิตติศัพท์สมญานามของ UrbanSpook สักเท่าไหร่นะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้ผมรู้แล้ว เกี่ยวกับการฆาตกรรม กับโรคจิต ที่เมื่อเขาก่อเหตุเสร็จ เขาจะวาดภาพเนี่ย ไอ้นี่โรคจิตจริง แล้วคลิปล่าสุดที่เราดูรู้สึกว่าเขาจะเทคยาให้เหยื่อ จนเหยื่อทำหน้าตาแปลกๆออกมาเลย อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงครับ ท่านผู้ชมล่ะคิดยังไง คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ โอเคนะครับ ก็สมควรกี่เวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก คลิปนี้อาจอย่างน้อยก็น่าจะครึ่งชั่วโมงนี่ครับไม่งั้นก็อาจจะเป็นชั่วโมง ไป สวัสดีครับ เย้